ปาดหอยแครง ตัวซ้ำเหรียญบาท คือได้หอยแครงงามแต่ว่า น้ำจิ้มถั่วตัดพี่น้องปาด เส้นหมี่ลวกครับผมเส้นหมี่ ผัก อืมผักสลัด ผักชีครับผม อืมมาเด้อ กินหอยแครงจากทะเลสดๆหอมกลิ่นน้ำทะเลมาเลยครับ มามาพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินหอยแครงนำกัน
โอ้โห แต่หน่อยว่าสิกินน้ำยามเทินมาอิ่มครับผม
ฝนตก กินนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ฝนตกฝนตก
ก็เลยได้ได้ นั่งกลืนน้ำลายอยู่นี่แหละพี่น้อง
แช่ผ้าลูกไว้กะสิ
ของดีมีหน่อย
แช่ผ้าลูกไว้กะสิได้ไปซักพี่น้องเอ้ย
เอา
อืม
เสียพาลูกไว้ก็ต้องไปซักตัวเอามาตากหน้าบ้านพี่
มัน บด เฮ็ดเวียกซะสิน้อง แล่นหน้าแล่นหลัง
ของดีมีหน่อยครับผม นี่ อันนี้ร้อยหนึ่งเนี่ยพี่น้องนี่อื้อเพิ่นอยากกินแห้ง เพิ่นขอกินได้ว่าเฒ่าว่าซั่น กินก็กินซะตัวว่าซั่น แต่ไหนอยากกินน้ำอยู่แต่ว่า กลืนน้ำลายแค่ว่าล้างทำความสะอาดอย่างดีครับขาวจั๊วเลยเห็นบ่พี่น้องนี่ ล้าง อืมงามครับตัวนี้เน่า เสียข่อยโลด มันแตก เมืองน้ำจิ้มเพิ่นน้ำจิ้มถั่วตัดครับผม
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย พายุ
ก็จะว่า
อืมน้ำจิ้มคือเผ็ดอะ
นั่น อืม น้ำจิ้มสุดยอด แซ่บมากมายมหาศาลเลย อ่ะ กินเส้นกับน้ำจิ้มก็ได้หรอกนะพี่น้องนะ อันหอยแครงเอาไปเพิ่น
เอากินเขาบ่ได้ว่าหยังเลยล่ะกินเลย
กินด้วย เพราะว่า มันมีหน่อยแหมย่านเจ้าบ่อิ่มเพิ่นว่า
อืม อย่าเว้าปานนั้น กินนำกัน
บัวบัว ย่านงูเกี่ยวเด้อ เพิ่นว่ามีหยัง
เว้า ว่าข่อยหวงกินอีกแล้ว
บ่ได้หวง
กินเลยไม่ได้ว่า
เพิ่นว่า ตั้งแต่ข่อยเป็นสาวข่อยได้กินดูดูเด้ว่าซั่น เพิ่นว่าค่ะ ก็หน่อยก็เลย เกรงใจเพิ่นน่ะนะ อืม จ้า
เอา
อืมลวกสุกเธอ แซ่บครับพี่น้อง น้ำจิ้มสุดยอดอลังการ อยากให้พี่น้องมากินนำกันเด้ แต่ว่าซื้อหอยแครงมานำนี่ล่ะ บ่ซื้อมาบ่ได้กินเด้ ซื้อหอยแครงมานำแหน่เด้อ อืม
เผ็ด
แซ่บครับ เห็นหน้าข่อยบ่ อืม เห็นอยู่ดอก คนรูปหล่ออยู่ไสก็เห็น สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม โอ้ย แซ่บอีหลีน้ำจิ้มเพิ่นแหม
ที่เนี่ยนอนอยู่ข้างในผมเพราะท่านได้หลับอยู่
อืม อืม ครับ สุดยอด กินกับ ผักนะ แซ่บผักอย่างกับสลัดบ่ สลัดโรดบ่ สลัดโรดหรือสลัด
สลัดธรรมดา
เอ้ย นี่ไหมสลัดแก้วบ่
เออ มีอีกแบบนึงสลัดคอส
อืมสลัดคอร์ดโอ้
เลียมือเลียตีน เลียศอก
คอร์ดแปลว่าหยัง คอร์ส นี่ใช่ป่ะ <laughs> อ่ะ
เนี่ย
ขอชิมมึงแน่เด้อครับ
อือฮึ
เอามานี่ ขอชิมหอย โอ้ย อืมสด หอมกินน้ำทะเลเลย อีดี สดสดมาก สดจนขนลุก เออ แต่ว่าข่อยแปลกว่ะ ภาคใต้กับบ่มีขนส่งเออเว้ย ข่อยไปส่งของมื้อวาน บ่แม่นภาคใต้ ยะลาบ่วะ
บันนังสตา
อืม รถรถอุณหภูมิบ่มีแหม
บ่มี
แต่ว่าอาจสิมีบริษัทอื่นแต่ว่าบริษัทที่ตาหน่อยไปส่งอาจสิ
ไปสิส่งปลาไป
อืม
หมู่สั่งปลา
หมู่ไปว่าเพิ่นอยู่ ภาค
ภาคใต้
ภาคใต้พุ่นน่ะแหม
อยู่ อยู่บันนังสตา
โอ้บ้านนางสตา
ส่งไปส่งบ่ได้เลย
อืมส่งไปไปส่งปลาร้าสับกับปลาสลิด แต่ว่ามันบ่มี ก็แต่ว่ามันบ่มี มันบ่ ถ้าส่งธรรมดาไปได้อยู่แต่ว่าของมันต้อง
แห้ง
ใช้ลดอุณหภูมิแหม
ปลาสลิดเราเป็นปลาแดดเดียวแม่นบ่
<coughs> ครับ
มันไปบ่ได้
เพราะว่าบางเที่ยมันก็ใช้ระยะเวลาหลายมื้อแหม
แนะนำให้ส่งรถเย็นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสั่งปลาแดดเดียว
โอ้โห กินอันนี้ละ กินยาก ไม่อยากดอกกินยาก แกะยาก
แต่ถ้าผู้ใดอยากได้แห้งๆก็ท่าแหน่
โอ้ปลาสลิดตากแห้งยากเลย
บ่ปลาอย่างอื่นนะ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตก
อืม มาน้ำปลาแดดเดียวปลาห้องเย็นแต่คุณภาพ
อืม
ทอดกินก็แซ่บ พอรถไปส่งแล้วถ้าพี่น้องบ่ทอดก็เอาเข้าตู้เย็น จบหรือออกมาพึ่งอีกก็ได้ ง่ายๆ
ข้อยนี่ทอดอย่างเดียวข้อย ออกจากห้องฟรีซได้ข้อยก็ทอด
อืม เอาออกจากใส่ฟิตเลย ออกมา ควักออกจากน้ำแข็ง ทอดได้คือเก่า งามคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ปลาแห้งแห้งคัก เข้าตู้ฟิตเลย กลับออกมาเคาะน้ำแข็งก่อน ทิ้งไว้สักพักบ่ทิ้งไว้สักพักทอดเลยก็ได้ อืมครับ สลัดแก้วเมื่อกี้อันอันไหนคอร์สอันไหนแก้ว
นี่สลัดแก้วบ่มีดอกสลัดกอด
เจ้
มันแพง
เออ เออคอร์สนี่มันแพงอีหลี เป็นอย่างยังแพงวะ บ่เข้าใจ เพิ่มเข้ามาคอร์สเข้าไปนี่แพงทุกอย่างเลยบ่ หึ บ่อยากรู้ เออ
ฝนตกก็น่าเบื่อเนาะพี่น้องน้ำท่วมมาฮอดหนองคายหรอ
เพิ่มเพิ่มเข้ามาคอร์สเข้าไปแพง
ด้าน
เรียนคอร์สพิเศษนี่เห็นปะ เรียนคอร์สพิเศษ โตโยต้าคอร์ส ยาริสคอร์ส แพงเห็นบ่
บ้านพี่พาท่วมมาฮอดประตูแล้ว
ร้านน้ำโขงบ่
แม่นร้านก๋วยเตี๋ยวท่วมมาเบิดเลย
อืม หนองคายตัวน่ะ
ยกของขึ้นมาพี่เบิดแล้ว
ยกมาได้
ยกมาไว้หม้องเดินหน้าบ้านแต่ว่าน้ำขึ้นมาฮอดประตู
อืม
ติดประตูเลย
น้ำเหนือไหลหลาก น้ำโขงก็มาจากเหนือแล้วกัน
เมื่อวานนี้ยังอยู่ต่ำๆอยู่เลย
อืม น้ำโขงขึ้นแล้วเนี่ย
มาเช้านี้ท่วมหมดแล้วอุดรก็ท่วม
เจ้
มุกดาหารอุดร
อืม
หนองคายบึงกาฬ คืนนี้เขาให้เฝ้าระวังร้อยเอ็ด
อืม มันจี้บ่
จักเดี๋ยวน้ำมันมาจากทางไหน น้ำโขงไหลมาจากทางไหน
น้ำโขง บ่มีเลยมีแต่โขงชีมูลมันไหลมาบรรจบกันอยู่อุบล
มาไหลมาลำชีนั่นแหล้วจ้ะ
อืม อาที่ไม่บรรจบกันก็สิอืม เจอขึ้นละ
แล้วแต่แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่
ละเอียดเขาให้ระวังบ่
แล้วแต่อำเภอไหม
เจ้ เมื่อเสมีบ่
บ่เห็นมี
อืมบ่มีก็แสดงว่าบ่ท่วม
คนละทั้ง
จะตระหนก
ติดทั้งติดยโสทั้งติดนั่น
คอยฟังข่าวสารและอย่าตระหนก เรื่องพายุเข้าเนี่ย อันไหนที่เรา หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงในความเสี่ยง ทำมาค้าขายก็เหมือนกันถ้ามันพายุเข้าอย่างนี้ขายให้ใคร ทำไป ไปปุ๊บไปตั้งร้านแป๊บเดียวฝนตกหำ ก็ต้องเก็บ กลับบ้านของเสียหายของขาดทุนของเน่าของเสีย
ของ
เป็นไง ขาดเงินไหมที่ลงทุนไปเงินไหม
จะด่าฉันทำไม
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวฉันก็
เงินไหมเงิน
หลังแหวนเลย
ทั้งเงินทั้งแรงไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะ แต่สภาพอากาศมันเป็นอย่างนี้ มันเงิน มันไม่ได้ว่าเอาความดีใจนะ เย้วันนี้เราทำดีใจจังไม่ใช่นะ
ขายได้เหรอ
ถ้าขายได้มันก็โอเคถ้าฝนไม่ตกนะแต่ถ้าฝนตกมา
เมื่อเราให้มาคือออกไปขาย
อืม
แต่หน่อยได้ป่ะเจ้าจะไปขายไหนจะไปเห็นฝนบอกทำ
แม่นพี่น้องมันต้อง มันต้องใส่ ทุนแล้วก็แม่นบ่ล่ะ
เราได้ว่า
ทุนแล้วก็แรง
อืมแห้งหยัดแห้งหยังกับ
อืม
แล้วเราก็เลยว่า
เขาต้องคิดเป็นสามส่วนนะว่า ทุนกำไร
รับหูรับตาขายก็บ่ไหวเด้พี่น้อง
อืม ไว้ ตะบี้ตะบันขาย เกิดของเสียหายมา เขาต้องเข้าใจสภาพอากาศ แม่นบ่ล่ะ อย่างคุณขายปลา ถ้าไม่มีแดดคุณเอาปลาไปตากแดด เกิดอะไรขึ้น
เน่า
อืม ถ้าฝนตก ฝนตกรินรินนะคุณเอาปากปลาไปตาก ถ้าปลาโดน ละอองฝน หรือ เดิน ไอฝนเป็นไง เป็นไง
ชะล้างออกหมดสะอาด
บักกอกที่นำหัวเอา ลาขึ้นปลา เจ๊งครับ นี่นะครับ
ประสบการณ์
ทำให้ ผม
ประสบการณ์ปีแรก
เสียเงินอย่าง เท่าไหร่
ประสบการณ์ปีแรก ขายปลาสิเว้าสู่พี่น้องฟัง ปีแรกที่ขายปลาเลย ขาดทุน เราบ่รู้จักวิธีเก็บรักษาเราบ่รู้จักวิธีเราบ่หน้าฝนเราบ่รู้จักว่าที่เฮ็ดจั่งใดที่นี่จั่งใด ประสบการณ์ขายปลาปีแรกขาดทุน สองหมื่น อืม
ใครโทรมา
อืมอืมเอาเอาไปพ่อรับให้แม่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่รับก่อนหนูรับยัง
รับแล้ว
ฮัลโหล จ้า
แม่หนูอยากกิน
ไอ้อย่าง
ได้ได้ได้จ้า จ้าจ้าจ้า
อย่างนี้เนี่ยอีเนี่ยเนี่ยเด่นน้องนี่เนี่ยที่กินบ่
ไม่ได้มา
หนูอยากกินหอย
อืมอืม
มันกินได้เหรอ
เอามาเอามาแม่ทำให้
มันดิบหรือเปล่า
มาดูมานั่งดูกัน
ไปดู
เดี๋ยวพ่อไปเอาไอ้นั่นมาให้
ไปไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ